สวัสดีครับพี่น้อง ชาวเครื่องเสียง และท่านผู้ชมที่รักทุกทุกท่านครับ ผมบ่าวหน่อยชัยยัน ซาวด์ครับ มื้อนี้จะพาพี่น้องมา ชม power amp ตัวใหม่ เพิ่งสั่งเข้ามาประจำการ เป็น power amp ของ Martin ครับ ซึ่งเป็น power amp ที่มีราคาบ่สูงนักครับ สั่งมาจากเมืองจีนครับ แต่ว่าผู้จำหน่ายอยู่เมืองไทยครับ เป็นรุ่น เอ็ม เอ็กซ์ หมื่นแปดครับ ดับเบิลยู หนึ่งแปด หรือหมื่นแปดพันร้อยวัตต์ครับผมจักครับ นี่ครับ ผมจะพาพี่น้อง มาแกะเบิ้งใส่ในครับ แต่ว่าผมแกะไว้แล้วล่ะกลัวคลิปมันจะยาวเกิน พาพี่น้อง เบิ้งรายละเอียด งานรอบๆข้างครับพี่น้อง นี่ครับ รุ่นนี้ เพิ่นว่าค่าป่า ค่าป่าสองชั้นนั่นเดี๋ยวพาพี่น้องชมน้ำกัน มันจะมีหลายรุ่นเลยครับพี่น้อง Martin จะมีค่าป่าสีทอง ค่าป่า สีน้ำเงิน และ มีหลายรุ่นนะครับ แต่ว่า ทุกรุ่นก็แล้วแต่ ตามราคาตามสเปคครับแต่ว่าสเปครุ่นนี้เพิ่นบอกว่า ผู้เพิ่นขาย รายละเอียดคือว่าพันสามร้อยวัตต์ที่แปดโอห์ม พันสามร้อยวัตต์ที่แปดโอห์มพันแปดร้อยที่สี่โอห์ม ต่อ channel ครับ channel นี่เป็นลูกยางดีนะครับพี่น้อง นี่ครับ channel หนึ่ง ภาพก็อาจจะบ่ชัดปานใดเด้อครับพี่น้องมันย้อนเสียงครับ เพราะว่าผมก็ ทดสอบมาแล้วล่ะ เมื่อ ช่วงวันที่ สิบสองครับ ทดสอบมาแล้ว ว่าผมจะเอามาครับเสียงกลาง channel ละใบครับ ให้มันได้สี่ตู้นะครับพี่น้อง channel ละใบ ผมจะมาครับ channel ละใบ เพราะว่าตู้ของผมมันเป็นตู้หลายดอกตู้ห้าดอกครับแหลมสองกลางสามหรือสามบวกสองครับพี่น้อง หลังจากแกะพาพี่น้องชม ใส่ในแล้วก็จะพาพี่น้อง ทดสอบ ทำกัน เพราะว่าวันนั้นผมบ่ได้ทดสอบเสียงเบียดทดสอบเสียงกลางครับ ทดสอบเสียงกลางอยู่สองใบ ตู้สามบวกสอง แล้วก็มอนิเตอร์สองใบ เป้าหมายหลักๆคือของผมจะว่าจะเอามาเอามาขับกลาง ขับกลางทั้งหมด สี่ใบ เพราะว่าตู้กลางมันมีแปดใบ เพราะว่าแอมแอมบ่พอนะครับพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวชมข้างในน้ำกันนะเดี๋ยวผมจะพาไปเดินชมตู้ว่าผมจะขับแบบไหนครับ นี่ครับ ชุดที่จะแต่ง ที่เปิดสู่พี่น้องฟังครับ นี่ครับพี่น้องแกะฝาออกมาแล้วครับ จะเป็นอยู่ประมาณนี้ครับ เพิ่นว่าค่าป่าสองชั้นนั่น หม้อแปลงไงเลยครับพี่น้อง หม้อแปลงไงเต็มมือเลย นี่เป็นผ้าขยายครับ ผ้าขยาย ทีละ channel ครับเดี๋ยวผมจะนับให้เบิ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ จะตกอยู่ channel ละสิบคู่ครับข้างล่าง ข้างบนห้าข้างล่างข้างล่างห้าครับ บ่ลบเบื่อเลยครับพี่น้อง นี่ครับ บ่ลบเบื่อ มันว่ารับประกันปีหนึ่งว่าซั่นผมก็บ่ได้ถามเงื่อนไขว่า คำว่ารับประกันปีหนึ่งนี่ คือซ่อมฟรีบ่ หรือว่าเสียค่าอะไรหรือ ทั้งค่าอะไรเพิ่นฟรีให้ก็บ่จัก ผม เพราะว่า มันเป็นแอมที่ราคาบ่สูงครับ หมื่นสามหมื่นสี่ครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ผ้าขยาย ผมก็บ่รู้ว่ามันเป็นทรานซิสเตอร์หรือว่าเป็นเฟสครับนี่นี่ตัวสำคัญครับ จะมันจะมีหลายรุ่นบางรุ่นจะมีค่าป่าชั้นเดียวเป็นค่าป่าตีท้องหรือค่าป่าสีน้ำเงินแบบนี้ แต่ว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นว่ารุ่นท็อปว่านั่น เป็นค่าป่าสองชั้นนี่ครับ ชั้นที่สองแบบไหนที่นี่นี่ข้างล่างครับเห็นปะ ข้างล่างอีกที่หกลูกครับนี่ค่าป่าที่หกลูก งานก็ถือว่าโอเคครับ เป็นแอมคานเห็ด พัดลมตัวตัวใหญ่ครับ แต่ว่า รอบก่อนผมพา ทีมงานไปซื้อเป็นรุ่น Martin ทีหนึ่งหก ศูนย์ศูนย์ รุ่นนั้นพัดลมดังแห้งครับพัดลมหมุนแห้งแต่ว่ารุ่นนี้พัดพัดลมเบาๆครับพี่น้อง พัดลมดังเบาแต่ว่า ผมลองใช้งานมัน ตั้งแต่ เก้าโมงเช้าจนถึงสองทุ่มน่าจะประมาณสิบชั่วโมงนะ สิบชั่วโมงก็มีร้อนอยู่ครับมีร้อนอยู่ น่าจะโหลดต่ำก็มีร้อนแต่ว่าบ่ถึงกับร้อนแบบจัดนะครับแต่ว่ามีร้อน เป็นอยู่สวนพญาแถนบุญบั้งไฟยโสธรครับ นี่ครับหน้าตาเพิ่น หน้าตาก็จะประมาณนี้ครับ นี่ครับ แต่ละ channel ผมยอครับ channel ละใบแต่ว่าตอนนี้ผมยอครับเบียดครับครับกลาง ใช่แค่แค่สอง channel ครับ พาไปชมเหมือน Speakon เปียดนี่ข้อดีข้อดีครับพี่น้อง ข้อดีคือว่า เมื่อเขา Speakon ของพ่อ เขาจะสามารถ ใช้แบบหมุนติดหมุนติดหมุนติดเลยหนึ่งสองสามสี่ที่ channel หรือเลยเลือก นี่ปลั๊ก input output input input output เลือกเป็น parallel ก็ได้ครับนี่ครับ เป็น parallel ก็คือว่าสอง channel นี่ มันลิงก์ด้วยกันครับนี่ ตัวนี้ลิงก์ด้วยกันเขาก็กดสวิตช์ตามเพื่อเขาบ่ต้องการเปลืองแจ็ค เขาแจ็คเดียว เขาสองแจ็ค แล้วก็มันก็ออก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  ออกไปน้ำกัน เดี๋ยวผมพาพี่น้องไปเดินชมตู้ว่าผมจะได้ตู้ครับตู้หยังเนี่ยครับ ไปชมน้ำกันครับพี่น้อง เนี่ยคือใส่ในครับ จะจะอยู่ประมาณนี้แหละครับ นี่ครับพี่น้อง ผมจะเอาเอามาขับเสียงกลาง channel ละใบครับ แต่หนึ่งขับที่ตู้ครับเพราะว่าตู้กลางผมมันมีแปดตู้ทั้งหมด ตู้หนึ่งมันจะตกอยู่ห้าดอกครับ เป็นแหลม แหลมเจ็ดห้าศูนย์ซ้ายขวา ข้างละดอกครับเนี่ย เสียงกลาง เสียงกลางอยู่สามดอกครับพี่น้อง มันรวมแล้วเป็นห้าดอก ผมลองเอา เอ เจ ครับเบิ่งมันเครื่องร้อนมันมันจะบ่ไหวมันโหลดต่ำกลัวมันพัง พอดีทั้งเงิน ผู้เพิ่นจัดจำหน่ายเพิ่นว่าบ่มีปัญหาว่าซั่น ตู้สามบวกสองสบายเลยว่าซั่นเพราะว่าเคยเอาครับตู้เมเจอมาแล้วว่าซั่น นี่ตอนนี้ผมจะทดสอบพี่น้องฟัง channel channel หนึ่งผมจะขับสองใบ อีก channel หนึ่งผมจะขับสามใบขับกลาง อีก channel หนึ่งจะขับเบียดผมเพราะว่าผมขับกลางไว้แล้ว ผมจะรู้ว่า ขับขับเสียงเบียดมันจะออกได้บ่นะมันจะมันจะมีพลังเพียงพอบ่แต่ว่าอยู่ในคู่มือนั่นเขียนว่าพันห้าร้อยวัตต์ที่แปดโอห์ม ผมบ่แน่ใจว่ามันถึงหรือบ่ถึง แต่ว่า ไอ้สเปคของผู้ขายมันบอกว่า พันสามร้อยวัตต์ที่แปดโอห์มพันแปดที่ที่สี่โอห์ม บ่มีสองโอห์มแต่ว่าก็คือเอามาเล่นคือเล่นนอก นอกนอก นอกคู่มือมัน แต่ว่า ผู้เพิ่นขายมันว่าบ่มีปัญหาว่าซั่น ผ่านว่าซั่น ถือว่า ขายไปหาหกร้อยแท่นนั่นก็คือ ส่งกลับมาบ่กี่แท่น ที่มีปัญหา เพิ่นรับประกันปีหนึ่งเงื่อนไขการรับประกันผมก็บ่ได้ถามว่าเพิ่นรับประกันแบบใด ผมรู้จักแต่ว่าราคามันหมื่นสามหมื่นสี่มันซื้อได้นะครับพี่น้อง เดี๋ยวฟังเสียงนำกันครับพี่น้องเดี๋ยวผมไปต่อระบบผมครับ นี่ครับพี่น้องต่อเรียบร้อยครับ channel นี่หรือว่า channel หนึ่งเจ้าขับเบียดครับนี่ channel สองเจ้าขับกลางครับ สามไอ้สอง กับสามจะบ่ได้ใช้ ลองมึงเบาๆข้านยกตู้ครับมันเมื่อย channel หนึ่งครับ channel สี่ channel หนึ่งครับครับเบียด channel สี่ครับกลาง นี่ครับปลั๊กครับ ปลั๊กก็ถือว่าโอเคเลยครับ แต่ว่าพัดลมเบา ดังเบาเบาครับพี่น้องแล้วที่แรกว่าที่เอาเอาเข่ากล้องเอาเข่าแรกแล้วครับ พอดี ทั้งพี่น้อง ทีมงานสายเครื่องเสียงกันทักแชทเข้ามาว่ารีวิวให้เบิ่งแหน่อาจารย์สนใจว่าท่าน เพราะมันเป็นแบบราคาที่สนใจอยากออกมาไปครับเบียดครับกลางว่าท่าน ผมมีเงินซื้อของแพงว่าท่าน เรื่องทนบ่ทนจังว่ากันทีหลังครับพี่น้อง อันนี้มันกับเขากับบ่ว่ามันทนหรือบ่ทนน่ะนะ ก็เรียนแอมมาหลายยี่ห้อแล้วล่ะครับ เดี๋ยวฟังจัก เปิดเพลงฟังจักสองสามนาทีครับพี่น้อง ผมต่อเรียบร้อยแล้วครับ ฝาหลังครับ นี่ค่าป่าครับ ค่าป่าที่หกลูกแต่รุ่นรุ่นราคาถูกกว่านี้ มันจะเป็นค่าป่าชั้นเดียวนี่เพิ่นว่าตัวนี้ตัวท็อปว่าท่านเพิ่นตรงขายมาห้าหกร้อยแท่นแล้วว่าท่าน นี่ครับค่าของหม้อแปลงครับ เอ็ม เอ็กซ์ สี่หนึ่งศูนย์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  แอล ที ศูนย์ศูนย์สาม เบิ่งค่าของไม้ไอ้ ค่าป่า หกพันแปดร้อย ไมโคร หรือหยังกับพ่จักหกพันแปด ร้อย ยู เอฟ หรือว่าไมโครฟารัดที่ตามภาษาทางมันว่าผมก็บอกไปตามเพิ่น ภาคขยาย ชแนลและทิปคูครับ นี่ครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับพี่น้องภาพ ฟังเสียงครับ
สาวยโสธรใจอ่อนยืนน้ำตาไหล เฮยดันเฮียงไอปีกลายงานบุญบั้งไฟ วิมานสวนเท แงนมังองหน้า
โอ้เสียงกลางดังชัดเจนมากเลยครับพี่น้อง
คงพัน แต่บ่เห็นแต่อยากผูกหัวใจ
เบียร์ก็ได้ครับตึบตึบ
ใจบังไฟแสน
ตึบตึบเลยครับ
ตกลงดินแก่น เน่ ใจ ฟังทาง เมื่อนี้เสียงแหบไปเด้อค่ะเด้อ เชื่อ
เบียดก็ได้ครับ แต่ว่ากลางนี่ชัดเจนมากเลยครับ กลางแหลมนี่ถือว่า
ปอนหัวสาว
เสียงนี่ได้แบบชัดๆเลยครับ
หอดบุญเดือนหกยามฝนตกอำเพื่อนน้องได้เยือนสะเอือนจนใจจืนหนาวคักแนว
รัศมีสามสิบเมตรครับ
บ่เห็นผู้บ่าวให้เยาๆตัวน้องมารอบ่หรือตนน้องบ่เจ้าหัวต่อตะลอลอลองเดี๋ยวบางคนทองเสียงจวดจุดบังไฟแสนน้องได้เยือนของแงแนวบางแผ่นพื้นก้อนขี้ปลามันเสือบ่ได้สาดผู้สายอ่อนเขาว่าจาตักแม่น้ำทางตาเมาสัญญา ให้เอาเถิดน้ำ
เบียดก็ได้ครับตึบๆเลยครับ
เสียงดังปังดังปังดังปังปะละวาดังปังที่ว่าลงปงบังคนวิ่งสนั่นเสียงดัง ที่มาลูกผมบอกคนนี้สนั่นคงทะยานไปแต่อยู่ห่างกันเลยการสั่นสายคือจะไอจนใส่ต้องใจเจ็บข้างในนอกข้างข้างไหลเปลี่ยนใจลืมต่อเจ้าของเราต้องบอกของเพื่อนเพราะกระเทือนจะบ่อยนั่งเศร้า ห่วงหา เห็นบึงไฟแสนตั้งท่าสาวสองหนึ่งใบ อยากผูกหัวใจใส่บังไฟลอยไปน้ำลมละลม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 ที่ฝ่าดังมือปองปองละลอยลอยไปต่อใจให้อายลมลมทั้งหลายเที่ยวเที่ยวจบลงคารม บ่สอง คำจา โอ้ฮะโอ้ฮะโอ้ฮะโอ้ สาวยโสเย็นโหเย็นหอ เห็นพี่น้องเสือกาปนเนื ใจสะเทือนบ่มีมองมวน ลมทวนทวนเดใจนี่นะ
มีเสียงไล่เขาครับพี่น้อง
แพ้ บ่เห็นแฟนของน้องคนเก่าใจเหงาหาเขามันปวดใจเหงาหาเขามันปวดให้ใส่น้ำทนไหลตั้งไงในลองไหลยาวๆลงเสียงของน้อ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 งจะลงของเป็นซบเสียงอยากฟังเสียงหัวใจเมืองนอกผูกใจทอบังใจแสนจวนให้ไปหยุดฟังใจของอายก็หัวใจใส่มันช้ำน้องเจ็บจนจำบ่ลืมใจ
ฟังครับพี่น้อง พัดลมดังเบามากเลยครับ ได้ยินว่าครับพี่น้อง ดังเบาเป็นเบาเลย เปิด ประมาณสามสี่นาทีพออุ่นๆครับอุ่นนิดนึง ข้างนี้ครับเบียดครับ ข้างนี้ครับกลาง อุ่นนิดๆว่าเป็นร้อนครับ นี่ครับ เสียงพัดลมเบาแบบเบาเลยรุ่น บางรุ่นจะพัดลมดังรุ่นนี้พัดลมเบาครับนี่ครับสเปคสเปคในคู่มือเลยครับพี่น้อง สี่ สี่คูณพันห้าตัว channel สี่โอห์ม สี่สี่ สี่ channel ตัวสองพันห้า ตัวหนึ่ง channel channel หนึ่งสองพันห้าร้อยวัตต์อีกชั้น อีกที่สี่โอห์ม แปดโอห์มอยู่ที่ channel ละพันห้าร้อยวัตต์คูณสี่ครับนี่ครับ เห็นบ่ครับพี่น้อง นี่ ที่คู่มือมันเนี่ยเนี่ย น้ำหนักว่าที่สิบสี่กิโลกรัมนี่ นี่คู่มือแต่ว่าบ่บ่บอก บ่บอกว่าเป็นรุ่นใดนะครับสเปคอีหลีคือสี่โอห์ม แล้ว ก็แปดโอห์มแล้วก็สี่โอห์มครับ นี่ครับ คลิปนี้ผมบ่าวหน่อยชัยยันซาวด์ กราบลาพี่น้องแต่เพียงแค่นี้ครับเพราะว่า เอาไม่พี่น้อง ที่กำลังมองหาแอมราคาถูกเพื่อ ใช้ดุลพินิจและวิจารณญาณในการซื้อ เพราะว่าเงินในกระเป๋าของท่านครับ ก็ เอาไปลองเบิ่งครับ เพื่อ อยากเรียน เบียดเนี่ยกลางเนี่ยอยู่ในแท่นเดียวกัน บ่เปลืองเงินครับ คลิปนี้ผมลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ